ข่าวดีครับ รัฐบาลเดินหน้าโครงการสุขกายสบายกระเป๋าอย่างเป็นทางการ หลังมีการลงนาม MOU ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงสาธารณสุข และสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ถือเป็นหนึ่งในนโยบาย Quick Big Win มุ่งแก้ปัญหาค่ารักษาพยาบาล โดยเฉพาะค่ายาและเวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลเอกชนที่มักจะมีราคาสูง ซึ่งจะช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลของรัฐได้ด้วย หลักการง่ายๆ ก็คือโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 300 กว่าแห่งเนี่ยนะครับ ต้องแสดงรายละเอียดในใบสั่งยาอย่างครบถ้วน ทั้งรายการยา ข้อบ่งใช้ และราคาให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีทางเลือก จะซื้อยาจากโรงพยาบาลโดยตรงเลยก็ได้ หรือจะนำใบสั่งยาไปซื้อจากร้านขายยาภายนอกที่เข้าร่วมโครงการก็ได้นะครับ ซึ่งต้องสังเกตป้ายสัญลักษณ์ และรวมถึงบริการเทเลฟาร์มาซีด้วย ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมในด้านราคา เข้าถึงบริการสุขภาพที่คุ้มค่า และคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพได้ไม่น้อยกว่า 30,000 ล้านบาทต่อปี เป็นการยกระดับบริการสาธารณสุขให้โปร่งใสและเป็นธรรมยิ่งขึ้นครับ เปิดทางเลือกใหม่ให้ประชาชนได้สุขกายและสบายกระเป๋าไปพร้อมๆ กัน